อ๋อ น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวแท้ ปลาหมึกไข่ร้านเราไม่เคยทำให้ผิดหวังลูกค้าเนื้อคือแน่นมาก โอ้ยวันนี้มีของโปรดนี่คือ Canadian Lobster นะครับ มีหอยเชลล์โอตาเตะญี่ปุ่นนะ นี่ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีปลาหมึกไข่แดดเดียว ปลาหมึกไข่ร้านเราไม่เคยทำให้ผิดหวังลูกค้า เนื้อคือแน่นมาก นี่ไข่คือเยอะมากนะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยววันนี้ขอกินเลย เป็นสูตรนะ ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วคนเข้าไป อืม โอ้โห เนื้อคือแบบว่าจัดจ้านมากอะ ตอนนี้เรามีเปิดประมูลนะฮะสำหรับตัวนี้นะ ใครจะมาสั่งสั่งได้นะครับ ตัวนี้นะ โหเนื้อคือแน่นมากอะดูดิ อ๋อ เนื้อดูเนื้อก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวแท้ เนื้อโคตรหวาน อืม หอยเชลล์คือกรุบมากนะครับ น้ำจิ้มดี หอมมะนาวมาก หอยเชลล์เขากรุบมากนะเนี่ย <coughs> แล้วกุ้งก็หมดไปแล้วครึ่งตัวนะฮะ อืม เนื้อหวาน เนื้อยังหวาน คุณดูเนื้อ เนื้อดีดี จุ่มมาดีกว่า นี่ หอยเชลล์คือดีว่ะ อืม อืม กรอบฟินบีหนึ่งมื้อ